สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่สื่อสเปนคาใจนะครับได้ตั้งคำถามถึงประตูชัยของทีมชาติญี่ปุ่นในโลกโซเชียลมีเดียโชว์ตัวอย่างว่าควรเป็นประตู สื่อสเปนคาใจ บาก้านะครับสื่อชื่อดังของประเทศสเปนตั้งประเด็นเกี่ยวกับประตูชัยของทีมชาติญี่ปุ่นขณะที่ในโลกอินเทอร์เน็ตก็มีหลายคนโชว์เห็นว่ากรรมการนั้นทำถูกต้องแล้วที่เปลี่ยนคำตัดสินให้เป็นประตูเพราะเสี้ยวหนึ่งของลูกฟุตบอลยังอยู่บนเส้นจนทำให้ยังไม่ถือว่าออกหลังนะครับ บาก้านะครับสื่อชื่อดังของประเทศสเปนได้ตั้งคำถามถึงจังหวะที่ได้ประตูชัยของทีมชาติญี่ปุ่นว่ามันออกหลังไปก่อนหรือไม่หลังจากที่ทีมชาติสเปนแพ้ให้กับทัพซามูไรบลู 1-2 ในเกมฟุตบอลโลก 2022 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับโดยในนัดดังกล่าวครับญี่ปุ่นต้องการชัยชนะอย่างมากกว่าสเปนสำหรับโอกาสการผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายและพวกเขาก็ทำได้สำเร็จโดยประตูชัยของพวกเขาก็มาจากการที่ลิซึโดอันเปิดบอลมาจากทางกราบขวานะครับก่อนที่คารุโอะมิโตมะจะจ่ายบอลกลับเข้ากลางให้กับอาโนะทานากะยิงเข้าไปนะครับอย่างไรก็ตามช็อตดังกล่าวก็กลายเป็นประเด็นร้อนให้คนได้ถกเถียงกันเพราะตอนแรกนั้นบอลจากการจ่ายเข้ามาของโดอันดูเหมือนว่าจะออกหลังไปแล้วจนกรรมการวิกเตอร์โกเมสตัดสินใจว่าไม่เป็นประตูแต่หลังจากมีการเช็คทาง VAR อยู่หลายนาทีแล้วนั้นมันก็มีการเปลี่ยนคำตัดสินไปเป็นประตูนะครับเพราะเสี้ยวหนึ่งของลูกบอลยังอยู่บนเส้นและตามกฎกติกาแล้วนั้นหากบอลยังไม่ข้ามเส้นไปทั้งใบก็ถือว่ามันยังอยู่ในการเล่นทั้งนี้นะครับในโลกอินเทอร์เน็ตก็มีหลายคนที่ยกตัวอย่างให้เห็นว่าบอลมันยังไม่ได้ข้ามเส้นหลังไปทั้งใบจริงๆโดยหากมองจากแนวนอนอย่างเช่นตามการถ่ายทอดสดแล้วนั้นมันอาจดูเหมือนว่าบอลออกหลังไปแล้วทั้งใบแต่ถ้าหากมองจากมุมบนจะเห็นได้ว่าเสี้ยวหนึ่งของลูกฟุตบอลนั้นยังอยู่บนเส้นนั่นเองนะครับโอ้โหเป็นการถกเถียงกันดราม่ากันเลยนะครับแล้วแฟนๆทางช่อง MJ Sport แล้วครับคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับกรณีนี้ ข้ามเส้นแล้วหรือยังกูรูพ้องเสียงตั้งคำถามประตูชัยญี่ปุ่นในศึกฟุตบอลโลกกรามซูเนสนะครับตั้งคำถามถึงการตัดสินของ VAR และเรียกร้องให้ฟีฟ่าพิจารณากับจังหวะญี่ปุ่นที่ได้ประตูขึ้นนำซึ่งทำให้เยอรมันตกรอบญี่ปุ่นเอาชนะสเปนได้ 2-1 จากประตูชัยของอาโอทานากะซึ่งเป็นประเด็นถกเถียงกันว่าลูกฟุตบอลได้ออกจากสนามไปแล้วหรือไม่โดยมีการเช็ค VAR เป็นระยะเวลานานก่อนที่ผู้ตัดสินจะยกให้ลูกนี้เป็นประตูนำของญี่ปุ่นเนื่องจากได้เช็คภาพจากมุมสูงแล้วบอลยังไม่ข้ามเส้นออกหลังไป แกรมซูเนสได้เรียกร้องให้ฟีฟ่าเปิดเผยหลักฐานที่สรุปเลยว่าลูกบอลยังคงอยู่ในเส้นซึ่งนำไปสู่ชัยชนะอย่างน่าทึ่งของญี่ปุ่นต่อทีมชาติสเปน ตอนนี้มีชาวเยอรมันกว่า 80 ล้านคนที่กำลังคลั่งและกำลังรอดูภาพที่มุมมองว่ามันยังไม่ออกจากสนามแกรมซูนิสกล่าวกับ ITV เยอรมนีไม่ใช่ประเทศฟุตบอลเล็กๆทำไมคุณถึงสร้างความสับสนและไม่ต้องการเคลียร์ในทันทีทำไมฟีฟ่าไม่แสดงบางอย่างที่เป็นที่ถกเถียงกันทำไมพวกเขาไม่แสดงให้เราดูได้โปรดเคลียร์ให้เราด้วยในตอนแรกเจ้าหน้าที่ในสนามไม่อนุญาตให้ได้ประตูโดยถือว่ามันออกไปแล้วและแม้จะมีการ replay ในครั้งแรกดูเหมือนจะไม่ให้แต่ VAR ก็ตัดสินว่าควรให้เพราะดูจากภาพมุมสูงแสดงเห็นว่าลูกบอลยังข้ามเส้นไม่ครบใบทางด้านแกรี่ เนวิลจากสกายสปอร์ตก็ตั้งคำถามว่าทำไมฟีฟ่าถึงไม่แสดงภาพทุกมุมให้กับผู้ชมที่อยู่ทางบ้านในจังหวะที่เป็นประเด็นกล้องมุมสูงที่อยู่บนเส้นแนะนำว่าอาจจะมีบอลข้ามเส้นแกรี่ เนวิลกล่าวกับ ITV แต่จากประตูล้ำหน้าลูกแรกเอกวาดอร์พบกับกาตาร์ในเกมแรกผมมีปัญหาเล็กน้อยที่เราไม่ได้รับมุมมองที่ถูกต้องมันแค่รู้สึกไม่ถูกต้องในพรีเมียร์ลีกเราต้องเห็นกล้อง VAR ทั้งหมดแต่ที่นี่ไม่เห็นส่วนโทมัส มูลเลอร์นะครับในวัย 33 ปีทีมชาติเยอรมันที่อาจจะลงเล่นในนัดสุดท้ายกับทีมชาติเยอรมนีรู้สึกไม่เชื่อว่าในศึกฟุตบอลโลกของพวกเขาจบลงไปแล้วมันเป็นหายนะผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปถ้านี่คือเกมสุดท้ายของผมผมก็อยากจะพูดอะไรสองสามคำกับแฟนๆฟุตบอลของเยอรมันมันเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่รักมูลเลอร์กล่าวทั้งน้ำตาเราได้มีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมผมเต็มที่ทุกครั้งที่ลงสนามผมขมขื่นอย่างไม่น่าเชื่อสำหรับเรา เปิดผัง 11 ตัวจริงทีมชาติไทยชุดใหญ่ชุดที่ดีที่สุดแต่ละตำแหน่งดวลทีมชาติเมียนมาและไต้หวันนะครับและจากที่ทางสมาคมฟุตบอลไทยประกาศรายชื่อ 24 ขุนพลนักเตะทัพช้างศึกชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของมาโน่ โพลกิ้งเตรียมลงอุ่นสนามอุ่นเครื่อง 2 เกมก่อนลุย AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 โดยเฉพาะกับทีมชาติเมียนมาและทีมชาติไต้หวันกลางเดือนธันวาคมหากเปิด 11 ตัวจริงที่ดีที่สุดในแต่ละตำแหน่งจะออกมาดังนี้คิดว่าเจอกับทีมชาติเมียนมาและทีมชาติไต้หวันจะเป็นยังไงโดยทีมชาติไทยนะครับจะมาภายใต้ระบบ 4-2-1-3 นะครับผู้รักษาประตูนะฮะก็จะเป็นกิรพงษ์ภูแถวเชือกกองหลัง 4 คนนะครับทางด้านขวาเป็นสุพนัทบุรีรัตน์เซนเตอร์นะครับใช้พรรษาเหมวิบูลย์จับคู่กับกฤษดากาแมนส่วนฟูลแบ็กซ้ายเป็นธีรทรบุญมาทันตำแหน่งกองกลางตัวรับนะครับจับคู่ 2 คนพิรนฉ่ำรัศมีจับคู่กับสารัตยูเย็นส่วนเพย์เมเกอร์นะครับหรือเป็นกองกลางตัวรุกก็คือสรัตเดชมิตรนะครับจากสโมสรเคดา FC ในลีกมาเลเซียแนวรุกจัดเต็ม3ประสานนะครับทางด้านซ้ายนะครับเป็นบลินพาลาจากสโมสรการท่าเรือนะครับทางด้านขวาเป็นเจริญศักดิ์วงกรส่วนหน้าเป้าเป็นธีรศิลป์แดงดานี่คือชุดที่ดีที่สุดแล้วนะครับท่านผู้ชมในการลงเล่นในศึก AFF Mitsubishi Electric Cup นะครับซึ่งมีการป้องกันแชมป์ด้วยนะฮะต้องมาติดตามว่าจะทำได้หรือไม่ เราปิดท้ายกันที่สุดยิ่งใหญ่นะครับวันที่ 14 ธันวาคมนี้ทีมชาติไทยจัดแมตช์อำลาลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับเตรียมจัดแมตช์อำลาให้กับลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยนะครับในนามทีมชาติไทยในเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติชนิดไทเปหรือไต้หวันในวันที่ 14 ธันวาคมนี้ ธีรเทพวิโนไทยถือเป็นตำนานนักฟุตบอลไทยหมายเลข 4 ที่ติดทีมชาติมาตั้งแต่รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีจนถึงทีมชุดใหญ่พร้อมกับคว้าแชมป์ฟุตบอลคิงคัพ 1 สมัยฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน U19 ปี 1 สมัยและเหรียญทองซีเกม 4 สมัยนะครับ โดยธีรเทพวิโนไทยได้กล่าวว่าก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้ความสำคัญและจัดแมตช์ให้กับผมมีส่วนร่วมในเกมนี้ นับว่ายิ่งเป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับผมแล้วการลงสนามรับใช้ทีมชาติการได้รับใช้ทีมชาติมันยิ่งใหญ่เสมอผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งทุกครั้งที่มีชื่อทุกครั้งที่ผมได้รับมอบหมายในการเป็นตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศมันคือภารกิจที่ยิ่งใหญ่ผมคิดว่าการรับใช้ชาติมันสำคัญเสมอไม่ว่าจะเกมไหนหรือทัวร์นาเมนต์แมตช์ไหนก็ตาม ผมไม่เคยคิดที่จะปฏิเสธเลยจากชุดเล็กชุดใหญ่ผมยินดีเสมอผมต้องการตอบแทนแผ่นดินในสิ่งที่ผมทำก็อยากให้รุ่นน้องทุกคนที่ได้โอกาสลงสนามในเกมทีมชาติไทยทำให้ดีที่สุดเพราะมันคือเกียรติประวัติของเราเมื่อเราได้รับโอกาสก็ถูกคัดเลือกให้มีชื่อมันคือความยิ่งใหญ่สำหรับคนคนหนึ่งจงทำให้ดีที่สุด ไม่กังวลว่าจะถูกว่าหรือถูกด่าเพราะเราคือตัวแทนของคนไทยเรามาอยู่ตรงนี้มันมีทั้งคนด่าคนว่าการได้ออกมาทำหน้าที่ที่ต้องรับตรงนี้ทำให้เต็มที่เขาจะมองอยู่แล้วเราแค่ทำเต็มที่เพราะการรับใช้ทีมชาติคือเกียรติประวัติของเราและครอบครัวนะครับ ทั้งนี้นะครับธีรเทพวิโนไทยจะเดินทางมาสมทบฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยชุดเตรียมลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนในวันที่ 13 ธันวาคมนี้และจะลงสนามเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติชนิดไทเปไต้หวันวันที่ 14 ธันวาคมนี้ตามเวลาประเทศไทย 2 ทุ่มครึ่งนะครับที่สนามม.ธรรมศาสตร์รังสิตถ่ายทอดสดโดย AIS Play นะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 2 ธันวาคมนะครับ